ยากเลย
ลองทำดิ ทำบัว
ช้างมันต้องต้องเรียนรู้ใหม่ช้างไม่ค่อยได้ทำบัวมันทำทุกวัน ตอนนี้ไม่ได้ทำบัวเพราะไม่ขี้เกียจ
อืม
พับง่ายกว่า จะไปช่วยรวยมันทำทั้งบน
ยังอยู่ข้างบนอีกนะ
อืม
อันนี้คือบัว พับบัว ช้างทำยากกว่าใช่ไหม
ช้างมันต้องมันไม่ยากหรอกแค่ผ้ามันม้วนๆแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันม้วนแบบไหนเริ่มต้นยังไง มันลืมไป
อืม
คิดว่ามันยากแต่มันก็ไม่ยากหรอกแป๊บเดียว
ฮ่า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 ทำอะไร
ทำอะไรถ่ายสิ ถ่ายบัว ถ่ายบัว อ๋อ เดี๋ยวเป็นบัวสองชั้น
ทำอะไรอ่ะไปไปสร้างรีสอร์ทเหรอ
ใช่ เดี๋ยวมาสร้างรีสอร์ท
ฝันไป
ฝันไป ฝันเฟื่องไปหน่อยนะ ที่จริงทำให้เขาก็สวยนะ
มันสวยแต่ขี้เกียจ
เกียรทำ เนี่ยสวยดีอะเนี่ย
มันสวยมันเสียเวลา
สวยละ
ถ้ารีบๆมานั่งมาดิบไปดอยอย่างเงี้ยไม่ทันกินหรอก
อืม พับที่บ้านได้สวยๆ ถ้าเราอยากจะเอาสวยๆ
มันต้องมีผืนเล็กค่ะถ้ามีผืนเล็กก็มันไม่มีของกลางมันไม่สวย
ไม่สวย ต้องมีสอง
มันต้องมีผืนเล็กนี่ไงถึงจะทำได้
ผืนเล็กกับผืนใหญ่
อืม
ออกมาแล้วสวย
ถ้ามีแต่ผืนใหญ่มันทำไม่ได้
เออ ออกมาแล้วสวย ไป เสร็จงาน สวย บัว